เสน่ห์ปลายจวักเคล็ดลับมัดใจชาย ง่ายนิดเดียว สำรับอโยธยา ปลาแห้งปิ้ง ตักตาปิ้งปิ้ง กินกันทั้งปี แต่ถ้าจะให้ดีต้องจับเอง น้ำพริกสูตรลับ ฉบับพระนคร ใส่พริกลงไป เติมกะปินิด กระเทียมหน่อย แค่นี้คือเด็ด เผ็ดไปถึงสวง มะนาวหล่น แกงเหงาหงอด ซุปลับตำรับวัง ชามนี้ถ้าไม่รวยก็กินไม่ได้ พริก กระเทียม หอมกะปิ โขลกเคล้าเข้าด้วยกันแค่นี้ ก็ได้เครื่องแกงสุดหรูหรา
มาแล้วจ้ะพี่พร้อมมาก สุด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 ยอด ออกศึกคานี้ พี่คงคิดถึงฝีมือแม่มะลิเป็นแน่
อืม
พี่ไปแล้วนะ
เออ
พี่ไปจริงๆแล้วนะแม่มะลิ
พี่เจิด เดี๋ยวก่อนจ้า พี่อ่ะจะกินแต่ข้าวตากกับเกลือหรือไงเล่า เอานี่ ปลาแห้งเอาไปด้วย จะได้กินได้นานๆ
แม่มะลิ
นี่ล่ะเคล็ดลับมัดใจชายของข้า